ดู อยู่ครับ ดู อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งแต้มครับโอ้โห นี่ไง มีจริงๆด้วย อยู่ครับกัดขนาดนี้อยู่ อยู่ นี่ไง กัดกัดกัดสายวิ่ง อยู่ อยู่ มา อยู่อีกแล้วโอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อู้ เจอช่อนใหญ่อีกแล้วโอ้ ไซส์นี้ใหญ่จริงๆครับ ครับก็ขอ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับนะนักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ กับช่องตกปลาหากินครับวันนี้ ก็ยังเป็นการตก ปลาช่อนคลองธรรมชาติทั่วไปครับเป็นคลองธรรมชาติ ที่ชาวบ้านเขาใช้ ไว้สูบน้ำทำไร่ทำนาทำสวนนี่แหละครับนะ ช่วงนี้มันก็ต้องเป็นปลาตามคลองแบบนี้ไปก่อนครับเพราะว่า น้ำมันเริ่มลดแล้วครับตามคลองตามองค์ตามอ่างต่างๆเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้ไปครับ มัน ไม่ค่อยมีเวลาครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็เป็นไม้ตามคลองธรรมชาติไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับทริปนี้ครับก็จะเป็นเน้นเป็น กบยางครับนะผมจะเน้นเป็นการใช้กบยางแบบต่างๆจะเน้นเป็นกบยางตัวเล็กๆเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ขอดูกัน โอ้โห32 33 องศาครับท่านผู้ชม นะ อุณหภูมิตอนนี้33องศาครับ โอ้โห ตาย โคตรร้อนเลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า จะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้การตกปลาช่อนคลองครับ ตอนนี้ก็2:22 น.โดยประมาณครับ ก็ เดี๋ยวไปชมผลงานครับ นี่ใช้เปิดตัวด้วยกบยางแก้คันก่อนนะครับตัวจิ๋วนะครับลอกก็เป็น ไดว่าทาทูล่าครับ100คันแอร์เกียร์ เอ็กคอร์นาโนครับเวท87ของ BPO ครับนะเดี๋ยวไปดูครับว่าจะมีผลงานไหมวันนี้ไปครับ ก็ หมายแรกก็เดี๋ยวดูตรงนี้ครับ ที่จริงตามตลิ่งนี้น่ามีตัวมากนะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเลย ลมวันนี้ลมไม่แรงครับท่านผู้ชม ลมเบาๆ ช่อนคลองนี้ส่วนมากจะตัวเล็กครับ ตัวไม่ใหญ่ ผมจะเน้นแบบการลากช้าๆนะ ลากช้าๆเบาๆครับ ไม่รู้จะกัดหรือเปล่านะมันร้อนครับ ดู อยู่ครับ โอ้ มาแล้ว โอ้ ตัวแรกมาแล้วครับ ไซส์ก็โอเคนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ <coughs> ไซส์ไม่โตมาก นะ กัดปุ๊บ ส่งสายนิดนึงครับ แล้วก็วัดเลย โอเคครับ กบยางแก้คันครับ ได้ผล ปลาไซส์ปลาคลองนี่แหละครับ ไปแล้ว โอเคดูต่อครับ ดู นี่ไง อีกแต้มครับ นี่ <laughs> ไซส์ก็ ไม่ต่างจากตัวเมื่อกี้ครับ ไซส์ก็ประมาณนี้ กัดใกล้ๆนี่นะครับ ตรงนี้ ปล่อยครับทริปนี้ ตัวเล็กครับ มา พอมีเวลาว่างครับ ออกมาหาคลิปให้นานะได้ชมกัน ขออนุญาตปล่อยแล้วกันนะครับ ดู ช่องนี้ครับ สวยครับช่องนี้ โอ้โห อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งแต้มครับโอ้โห กัดปุ๊บส่งปั๊บวัดปั๊บเลยครับนี่ ไซส์ไม่ต่างกันครับ อ่ะ กี้มันกัดตรงนี้ครับ ก็ขยับมาข้างหน้านิดนึงตีไปนู่น ประมาณ 2-3 ไม้ครับกัดอีกเลยไซส์พอๆกันแล้วแหละครับ ขอปล่อยแล้วกันนะครับ อากาศร้อนๆก็กัดอยู่นะครับท่านผู้ชม ดูว่าอากาศร้อนๆเริ่ม ไป นี่ครับ ช่อนป๊อก ป๊อกป๊อกเลย กัดกัดกัดสายวิ่ง ดู นี่โอ้ยหลุดครับสะบัดหลุด คือผมเปลี่ยนเป็นกบติดปีกนะผมเห็นว่า ผมว่าข้อเสียมันน่าจะปลาหลุดง่ายครับ ไม่รู้ เป็นเพราะอะไรนะเท่าที่สังเกต หลายครั้งแล้วครับ ปลากัดแล้ว วัดมานี่ลอยเนี่ยปลาสะบัดเนี่ยหลุดครับ ไม่รู้ว่าเพราะเบ็ดมันตัวเล็กหรือเปล่านะครับ ดูใหม่ครับ ดู ช่องนี้ครับ ปากท่อ นี่ไง มีจริงๆด้วย ปากท่อครับ เฮ้ ออกมากัดเลยครับนี่ สุดยอด เนี่ยครับ ช่อน ปากท่อครับนี่ ตีเข้าปากท่อตรงนั้น ช่อนปากท่อ อีกตัวครับ ปล่อยนะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ขอปล่อย เดี๋ยวดูต่อครับผม กบติดปีกครับนี่ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห มา นี่ไง อย่าหลุดนะ โอ้ ติดอะไรเนี่ย นี่ นี่ครับ โอ้โห ช่อนไซส์ประมาณ พอๆกันแล้วครับ ปลาคลองนี้ ตัวใหญ่ๆเนี่ยนานๆจะเจอ ประมาณนี้ครับ ปล่อยนะครับ ต่อครับ ฝั่งนี้บ้างครับ กัดไม่โดนครับ อยู่ครับ กัดขนาดนี้อยู่ โอ้ย นะ ไม้ต่อไม้เลยนะ กี้กัดข้างหลังนี่ครับ <laughs> หันมาทางนี้กัดอยู่ โอ้ย ตัวเดียวไม้แตกเลย ไซส์ก็สวยขึ้นมานิดนึงครับ กว่าเมื่อกี้นะ ขอปล่อยแล้วกันนะครับ ไม่บาดเจ็บมากไป ตรงนี้ครับท่านผู้ชม อุ้ย กัดแน่นมาก อุ้ย หลุด กัดแบบ <laughs> นะ อุ้ย ปลายัง โอ้ย ตรงนี้ครับท่านผู้ชม รกหน่อยนะครับ ดู นี่ไงไม้เดียวเลย นะ ไม้เดียวเลยครับอุ้ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย อย่าหลุดนะ ขึ้นฝั่งนี้ครับ โอ้ย ไม้เดียวอยู่เลยครับ โอ้ย นี่ ใส่ปลาก็ใส่น่ารักอีกแล้วครับ นี่ โอ้โห ยางแก้คันจิ๋วครับ อุ้ย ไปแล้วไปแล้วลงน้ำโอเค นี่บ้างครับ อยู่อีกแล้ว หนึ่งแต้มครับ นี่ ไซส์นี้ก็คงต้องปล่อยแล้วครับท่านผู้ชมตัวไม่ใหญ่ครับ ยางแก้คันจิ๋วครับทำงานอีกแล้ว เดี๋ยวก็ คงจะ ใกล้จะกลับแล้วล่ะครับ อีกสักแป๊บครับตัวนี้ปล่อยนะครับ ตัวไม่ใหญ่ ถ้าเจอโทฟี่ใหญ่ๆนี่อาจจะเก็บครับแต่ ขอยังไม่เก็บตอนนี้ <laughs> ไป ต่อครับ ตรงนี้ครับ ดูอีกแล้วโอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อู้ ตัวนี้ใหญ่นะท่านผู้ชม ผมจะขึ้นยังไงเนี่ย มันติดอะไรไม่รู้ครับ ติดตาไม้ โอ้โห เอาหลุดแล้ว มาแล้วโอ้โห ตัวนี้ ใหญ่ครับ เอซ่าโอ้ โหเจอจนได้ท่านผู้ชม เจอช่อนใหญ่อีกแล้วโอ้ ไซส์นี้ใหญ่จริงๆครับ ก็ ไม้เดียวเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหตัวนี้คงต้องเก็บแล้วล่ะครับ นี่ครับเต็มคอเลยครับ ไปติดอยู่กอไผ่ตรงนั้น นะ โอ้โหไม่คิดว่าจะเจอครับตัวนี้ ไซส์ขนาดนี้พุ่งออกมาจาก เนี่ยครับผม ตีจากตรงนู้นนะเนี่ย นะ ตีเข้าไปตรงนู้นครับมันตกใส่ไม้ไผ่ลากมานี่ พุ่งออกมาจากด้านข้างครับสายเลยตุ้มเลยครับ นี่ครับโอ้โห ตัวไม่เล็กครับตัวนี้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นะ ยอด เก็บภาพหน่อยแล้วกันครับ ก็ คงต้อง ขอลาท่านผู้ชมนะครับด้วยปลาช่อนตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมดู หัวมันกับลอกครับ โอ้โหอย่าดิ้นอย่าดิ้นนะ นี่ครับ ก็ ไซส์ก็ประมาณนี้แหละนะครับ <laughs> ไม่รู้จะว่าไงนะนี่ครับ โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชม นะ ก็คง ต้องขอลาตรงนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากนะนักตกปลาทุกท่านนะครับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบคลิปนี้กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยครับผม ขอลาไปตรงนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับผม
Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah.
ยอดครับเจอคุณพี่แล้ววันนี้โอ้
And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your